จ้า ต้องใส่แว่นตาดำเด้อ มื้อนี้แดด เบ้า หันหน้าเจอแดดคักขนาดมื้อนี้ หันหน้าเจอแดดพะวุบพะเวเลยมื้อนี้นะ โอ้ย แดดส่องคัก ก็เอาน้ำโบแบ น้ำโบแบมากินด้วย โบแบก็คือน้ำอันนี้นี่เอง น้ำโบแบ โบแบก็คือแบล็คเบอร์รี่เนาะ แซ่บบอ แซ่บบอ เดี๋ยวกินก่อน เปิดก่อนนะ คอแห้ง ชิมก่อน น้ำโบแบแซ่บเด้อ แซ่บ ส้มๆ เปรี้ยวๆ อร่อย แซ่บ แล้วเรามีอะไรแทนแทน แต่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  ครัวซองครับ เรามีลายครัวซองครับ ใหญ่กว่าหน้าสาวผู้ไทยเลย กินครัวซองกับน้ำโบแบค่ะ แซ่บ พอดีแล้วไอตื้มหน้าตื้มหลังอีกบัดเนี่ย ข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลต แซ่บ โอ้โห เสียงนกร้อง กู้กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊ก กู้กุ๊กกุ๊ก ร้องตอบนกกัน กู้กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊ก ห่วย ขอโทษขออภัย มันเป็นเสียงธรรมชาติเด้อเมื่อกี้ <laughs> กู้กุ๊กกุ๊ก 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 ฮ้องตอบนก <laughs> เว้านำสัตว์ได้จ้ะ เว้านำนก เว้านำสิงสาราสัตว์ได้ สบายใจดี พูดกับเขา เขารู้เรื่องไง <laughs> กุ๊ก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  <laughs> มีบ้ากระบอได้หางวันศิลป์ทั้งสองผัวเมีย เว้านำนกนำนั้นไปล่ะ ความสุขของสองเฒ่า น่ะ เห็นไหม เขาตอบมานะ เสียงนก <laughs> นกเขาก็ตอบมาเด้ กุ๊ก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  <laughs> คักเด้ SasinaSweden น้ำบลูแบร์ บลูแบร์ บลูเบอร์รี่ดำนั่นเอง แซ่บไหม ไม่ได้ไปเก็บก็กินนี่แหละ อร่อย ชอบกินนะ มันเป็นน้ำคั้นสด เป็นน้ำผลไม้สดนะแม่ ไม่มีอะไรเจือปนนะแม่ น้ำตาลน้อยนะ แซ่บ กุ๊ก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  นะ ตอบเฉย มันเสียงตอบนกมาเลยอะ เขาเข้าใจนะ เขาฟังรู้เรื่องนะ ร้องอย่างนี้เขาส่งเสียงตอบกลับมาเลย คุยกับนก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊ นั่น ตอบมาเห็นไหม คุยภาษานกรู้เรื่องอะ เขาเจอบ่ คักบ่ เป็นไปหลายต่างแล้วบัดนี้คุยภาษานกก็รู้เรื่องบ่ มันเป็นเสียงธรรมชาติเนาะ เสียงธรรมชาติ แม่สาวผู้ไทก็อยู่นำป่าเขาลำเนาไพรอย่างนี้ตั้งแต่เกิดจนแต่น้อยจนว่าใหญ่จ้ะ ก็เลยรักธรรมชาติแบบนี้อะจ้ะ เนาะ ร้องดังๆ สิซิลเวีย แฟนสาวผู้ไทก็นู่น ร้องนั่นนู่น เป่า เอามือป้องปากเป่าจังซี้นะ <laughs> สองเฒ่าความสุขเล็กๆ น้อยๆ เนาะ สองเฒ่าเป็นจั่งซี้จ้ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ บั้นปลายชีวิตเนาะ มื้อนี้หางวันศีล มาเว้านำนกเด้อ <laughs> ความสุข ลมเย็น สบายๆ หายใจโล่ง บัดกลางคืนมาบัด โอ้ ก็คอมันแห้ง โอ้ คอมันแห้ง กลางคืนมา คอแห้ง ไอแล้วบัดนี้ นกจ้ะ น้อยค่ำๆ เน่า เห็นบ่ นกอินทรีจ้ะ นกอินทรียังหลายหลายอยู่จ้ะ อยู่แถวนี้นะ อยู่ป่า อยู่เทิงภูแถวเนี้ย แล้วรอบตีนภูเขาแถวเนี้ย นกอินทรีหลายจ้ะ นกอินทรีหลายอยู่ เห็นสองสามตัวจ้ะ เฮือนมานี่บินเฮอเวินว่อนอยู่จ้ะ นกอินทรี คักอยู่เด้อจ้ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทด้วยค่ะ